China Town ฟาสต์ฟู้ด ที่นี่มีอะไรกันบ้าง ปอเปี๊ยะหนึ่งจุดกว่ายูโรนี่อันนี้มีแหนม pork ส่วนมากเขาเรียกว่าคนเวียดนามมันจะจะเรียกกันแหนมนะมันคือปอเปี๊ยะนั่นแหละ แหนมหนึ่งจุดห้า เออ อ่ะพยายามให้ดู ให้แพ็คเขาเลือกไปก่อน มีเกี๊ยวส้มเกี๊ยวซ่าดูราคาเองนะทุกคนนะ ประมาณนี้ เราก็มองด้วยว่าเราจะกินอะไรดี แต่จริงเราเดินเดินจนเราเหนื่อยแล้ว ดูทรงว่าอาหารแบบอาหาร asia มันไม่ใช่อาหารไทยหลักๆมีหลายๆเฮ้ยอย่างนี้มีส้มตำเว้ย เอ้ยเดี๋ยวใช่มะละกอไหมนะ มันเป็นส้มตำแล้วก็อะไรวะเป็น มันไม่ใช่พริกอะแดงๆไม่ใช่แครอท แครอทมีแต่แดงๆไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่ๆนะ ผมดู พวกอาหารอยู่ อ่านี่ไก่ไก่บาร์บีคิว ซาลาเปาสามจุดห้า แล้วก็ ยากิโทริ เหมือนหมูปิ้งอะ นี่แล้วก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยว eat here โอเค อ่ะกินนี่ <laughs> เออเนี่ยแล้วก็เป็นอันนี้ให้ดู ขอโทษนะผมยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์พี่ๆนะ
Ah, moi, ce serait un porc gingembre avec du riz cantonais.
ให้ดูก่อน อ่า นี่ให้ดูว่ามีอะไรบ้างผัดเห็ด
Pardon?
ราคาประมาณนี้ไหมแต่แต่เราไม่รู้ด้วยว่าเป็นแบบตักป่ะอ่าดูเลยดีกว่าอ่าเขาสั่งแล้ว
Sur place.
อ่าตักงี้อ่าเนี่ยอันเนี้ยหกจุดหกยูโรอะ เป็น หมู หมูกิงเกมเบอะไรวะหมูกับหัวหอมอ่ะ อ่ะนี่แล้วเขาก็ แล้วเขาก็อุ่นเว้ย อ่ะอุ่นอ่ะเนี่ยอ่ะก็ข้าวอ่ะ ข้าวผัด อ่ะดูดูหน้าตาคน asia ไม่รู้เขาอยู่ประเทศอะไร นี่แล้วก็อุ่น Where you from?
From Cambodia.
อ๋อกัมพูชา
And you?
Yeah, Thailand.
Thailand?
Yes. <laughs> Nice to meet you.
Nice.
เออ คนกัมพูชานะกัมพูชามาขาย ก็นี่แล้วก็มีอะไรนะ อ๋อแล้วก็ของเรากินอะไรดีเนี่ย Yes.
You eat here?
Yes.
Okay.
อืมดูครับแต่ มันดูแดงๆนะ เออนี่พอเห็นใส่กล้องปุ๊บมันเยอะเว้ย โหล้นล้นมึงอย่าเขี่ยลงสิ เออเอาขึ้นมาเออไอ้ห่ามีเขี่ยลงด้วย
You want this one?
yes yes นี่ this one เออ แม่ เออ เออเขี่ยขึ้นมามันเขี่ยขึ้นมาแล้วเออเออนั่นแหละมันรู้มันรู้เออนั่นแหละ เออ เอออะไรตกตกเอออะไรตกตกมันเขี่ยขึ้นมาอย่าไปเขี่ยลงโอ้ มา บานาปตีครับผม เออเหนื่อย ไก่เมื่อกี้ไก่แดงๆนะ เป็น อ๋อ ไก่หวานเว้ยเรานึกว่าเผ็ด ข้าวเป็นอารมณ์แบบ มันไม่ใช่ cooking สดอะมันเป็นเขาทำมาแล้วแล้วก็เข้าเข้าไมโครเวฟอะ แดงๆเนี้ย ให้ทายทุกคนมันคืออะไร หวานชัวร์อันนี้เหรอเออมันแดง ผัดเหมือนผัดซอสมะเขือเทศอะ แดงแยง หึ มันคือไก่เหรอ เฮ้ย ทำไมมันไก่มันสีแดงอะ มันคือไก่ทุกคน ไก่แต่มันเป็นสีแดงวะ ข้าวผัดไก่ เนื้อไก่จริงทุกคน ผมนึกตอนแรกผมนึกว่าเป็นเอ่อเป็นผักเป็นผักดองเป็นอะไรนะ เฮ้ยเฉยวะ แปลกเลยปะ ไม่เคยกินไม่เคยเจอเว้ยไก่แดง สรุปราคาเท่าไหร่มื้อนี้อันนี้ ไก่นี้เจ็ดจุดหก ข้าวข้าวนี้สี่ยูโร